อนุทินลงพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ช่วยผู้สมัครหาเสียงค่ะ
เหนื่อยหน่อยครับ
เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 17 มกราคม 2569 นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย รักษาการนายกรัฐมนตรี หรือเสี่ยหนู พร้อมด้วยนางสาวธนนนท์ นิรามิต หรือจ๋าภรรยา เดินทางลงพื้นที่ถนนคนเดินริมหาดทะเลอ่าวประจวบ เพื่อช่วยนายสังคมแดงโชติหรือลูกหิน ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 1 สส.พรรคภูมิใจไทย หาเสียงการลงรับสมัครเลือกตั้งครั้งนี้ โดยมีนายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสังคมแดงโชติ หรือลูกหิน ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 พร้อมทีมงานร่วมให้การต้อนรับ และนำเดินชมทัศนียภาพของอ่าวประจวบ และตลาดถนนคนเดินริมอ่าวประจวบ เพื่อพบปะประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าบริเวณภายในตลาด นายนภินทร ศรีสรรพางค์ และนางมนัญญาไทยเศรษฐ์แกนนำพรรคลงพื้นที่ด้วย จากนั้นภรรยาของนายอนุทินได้เข้ากราบสักการะหลวงปู่พระอุปคุตและหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ บริเวณวิหารพระอุปคุตด้านหน้าสะพานสราญวิถีริมอ่าวประจวบ โดยมีนายประธานพูลสวัสดิ์ประธานกลุ่มเพ็ญพุทธประจวบ เป็นตัวแทนกลุ่มเพ็ญพุทธ มอบภาพนายอนุทินขณะกำลังจดคาถานกยูงทอง เมื่อครั้งเยี่ยมจังหวัดสุรินทร์ และมอบภาพถ่ายเงาสะท้อนคล้ายพระสงฆ์เดินขึ้นจากทะเลอ่าวประจวบ เพื่อให้นำกลับไปเป็นที่ระลึก ซึ่งในโอกาสนี้กลุ่มตัวแทนชาวสหกรณ์โคนมในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมพื้นที่ภาคใต้ ได้รวมตัวยื่นหนังสือขอให้เร่งรัดช่วยแก้ไขปัญหานมล้นตลาด และผลักดันขับเคลื่อนแก้ปัญหาด้านอื่นๆของโคนม พร้อมมอบหมวกให้นายอนุทินสวมใส่ โดยนายอนุทินได้เดินทักทายพ่อค้าแม่ค้า รวมไปถึงประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของที่ถนนคนเดิน หลายคนเข้ามาทวงถามเรื่องของโครงการคนละครึ่ง เนื่องจากยังไม่ได้ในเฟสแรก ซึ่งนายอนุทินบอกว่าหากกลับมาเป็นรัฐบาลจะเดินหน้าโครงการต่อ 100% นอกจากนี้ยังมีบางส่วนเข้ามาให้กำลังใจต่อการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา และตลอดเส้นทางก็มีคนเข้ามาห้อมล้อมขอถ่ายรูปจำนวนมาก ซึ่งใช้เวลาเดินเกือบ 2 ชั่วโมง